สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอิร์ธมาอยู่ที่งานของ Mercedes-Benz นะครับมาเปิดตัวรถยนต์ใหม่ 2 รุ่นนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแท้ 100% นะครับที่หลายคนคงจะรอกันมาสักพักแล้วนะครับเพราะเป็น 2 รุ่นที่ยังต้องบอกว่าขาดหายอยู่นะครับที่เป็น Mercedes-Benz EQ Generation ใหม่ตัวนี้นะครับเปิดทั้งหมด 2 รุ่นนะครับในงานนี้ก็คือ EQS 450 SUV AMG คันนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังของผมนู่นอีกคันนะครับก็คือ EQE 300 ที่เป็นรุ่นซีดานครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูเจาะลึกนะครับพรีวิวทั้ง 2 คันนี้เลยเดี๋ยวเราเริ่มจาก EQS SUV คันนี้กันก่อนเลยครับ EQS SUV นะครับมีให้เลือกเพียงแค่รุ่นเดียวนะตอนนี้ในไทยนะครับที่เปิดตัวในงานวันนี้นะครับ EQS 450 SUV AMG ครับบอกเลยว่าดีไซน์ของตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่สปอร์ตเลยนะครับเพราะว่าเป็น AMG Dynamic Package ด้านหน้าก็จะเห็นว่ามีการตกแต่งลูเวอร์อะไรต่างๆเนี่ยด้านล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะสปอร์ตนะครับตัวดีไซน์ AMG Grille ตัวใหม่ของเขานี่ด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นแบบเดินลายดำนะครับด้านหน้าก็แน่นอนเป็นกระจังหน้าของ EQ อยู่แล้วนะครับเป็น Diamond Pattern ทางด้านหน้านี้เลยนะครับจะเป็น pattern เดียวกับ Mercedes-Benz Star นะครับแล้วก็มี light bar ด้านหน้านะครับพร้อมกับไฟหน้าตัวท็อปเลยก็คือ Digital Light นะครับซึ่งเป็นไฟหน้าที่แพงที่สุดของ Mercedes-Benz เลยนะครับจะเห็นว่ายางเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่และกว้างเลยนะครับเป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อนะ450 ตัวนี้นะครับจะมียางเท่ากันทั้งหน้าและหลังนะครับ275 40 R22 นะครับก็เป็นถือว่ายางที่หน้าค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับมีแก้มยาง 40 ก็ถือว่าโอเคนะครับมาพร้อมกับ Adaptive Damping System นะครับก็คือช่วงล่างที่สามารถปรับได้นะครับล้อดีไซน์ขนาดใหญ่แบบนี้สีดำค่อนข้างที่จะเท่สปอร์ตเลยนะครับเป็นล้อสไตล์ AMG นะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเขียนรุ่น EQS นะครับบอดี้เหมือน EQE SUV นะครับแต่ขนาดใหญ่กว่าเยอะเลยเนี่ยยาวมากนะครับมีพร้อมที่เหยียบขึ้นให้แบบง่ายดายนะครับประตูกระจกไม่ใช่ frameless นะเพราะเป็นตัว SUV EQS SUV นะครับเป็น Mercedes EQ รุ่นแรกในไทยที่มีประตู soft close มาให้นะครับก็ปิดลงไปเบาๆแบบนี้ มันก็จะดูดให้เลยแบบง่ายดายแบบนี้เลยด้านท้ายนะครับของ EQS จะเห็นว่ามันดูเหมือนสูงมากนะครับแต่ว่าเขามีการลากเส้นลงมาเพื่อทำให้มันดูเล็กลงนะครับเช่นตรงเนี้ยจะเห็นว่าตัวสีรถเนี่ยลากลงมาก่อนนะครับแต่ด้านบนเนี่ยมีการตัดเป็นสีดำนะเพื่อทำให้รถมันดูเหมือน coupe นะครับแต่จริงๆมันก็คือ SUV full size นั่นแหละนะครับทำให้มันหลอกตาดูมีอะไรมากขึ้นนะครับด้านท้ายของ EQS SUV นะครับก็จะเหมือน EQE SUV แหละนะครับแค่มันดูใหญ่ขึ้นดูกว้างมากขึ้นนะครับ light bar ขนาดใหญ่ด้านหลังแบบนี้นะครับมาพร้อมพวกไฟเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยเป็น 3D หมดเลยนะครับเป็น LED Signature ตัวใหม่นะครับโลโก้เบนซ์ที่เป็นตัวเปิดฝาท้ายด้วยนะครับและด้านล่างเป็นดีไซน์ skirt สไตล์ AMG ของเจ้า 450 ตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับที่เก็บของ 670 กว่าลิตรเลยนะครับต้องบอกว่า EQS คันนี้นะครับเป็น EQ รุ่นแรกในไทยที่มีเบาะแถวที่ 3 มาให้แบบนี้เลย ขนาดที่เก็บของอยู่ที่ 675 ลิตรนะครับที่พับเบาะลงไปแบบนี้เป็นไฟฟ้าเพียงแค่แถว 2 เท่านั้นที่พับลงไปได้แบบไฟฟ้านะครับแถวที่ 3 จะเป็นแบบอัตโนมือนะครับก็ต้องยากหน่อยนะ ดึงเข้าไป นะครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้ สองฝั่งเลยนะครับ แล้วถ้าเวลาเราดึงขึ้นมาสุดเนี่ย มันก็จะปิดแบบนี้ง่ายดายเลยนะครับ ที่เก็บของก็จะลดลงมาหน่อยนะครับ แต่ผมว่าสำหรับรถไฟฟ้าแบบนี้ที่มีแบตเตอรี่ใต้พื้นเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลยนะ เพราะว่ามีที่เก็บของที่ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่ในขนาดไซส์ SUV แบบ full size ใน EQS SUV คันนี้ครับ ขนาดของแบตเตอรี่ในเจ้า EQS SUV 450 ตัวนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ 118 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับตัวเปิดช่องชาร์จเป็นแบบนี้นะครับไฟฟ้านะครับ DC ชาร์จได้เร็วสุดอยู่ที่ 200 กิโลวัตต์นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ 10-80%ใช้ในเวลาเพียงแค่ 31 นาทีเท่านั้นก็ถือว่าเร็วใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับอาจจะช้าไปบ้างสำหรับผู้บริโภคบางคนเนาะแต่ว่า Mercedes-Benz ยังไม่มี 800 โวลต์ Architecture มานะครับก็ยังชาร์จได้เร็วสุดเพียงที่ 200 DC นะครับตัว on board charger ที่เป็น AC เนี่ยนะครับสามารถชาร์จได้เร็วสุด 11 กิโลวัตต์นะครับ 10-100%ใช้เวลาประมาณ 12 ชั่วโมงครึ่งนะครับ EQS 450 4MATIC ตัวนี้นะครับ1มอเตอร์ที่ล้อหลัง 1 มอเตอร์ที่ล้อหน้านะครับทำงานควบคู่กันนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 310 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 800 นิวตันเมตร0ถึง100 ใช้ในเวลา 6.1 วินาทีนะครับแบตเตอรี่ 118 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุดนะครับเคลม 600ถึง670 กิโลเมตร WLTP เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ จะเห็นว่ามือจับประตูเรียบไปกับรถนะครับเหมือน EQ รุ่นอื่นนะครับกดออกมานะครับ ขึ้นมาด้านหลังของเจ้า EQS SUV นะครับต้องบอกว่าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะครับด้วยความที่ตัวรถเนี่ยเป็น long wheelbase อยู่แล้วนะครับตัวรถค่อนข้างยาวนะครับนี่ด้านหน้าอยู่ในพื้นที่คนขับของผมนะครับมี knee room ที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยดูดิโอ้โหแบบเยอะมากเลยนะครับนึกว่านั่งไมบัคอยู่นะครับ headroom ก็เหลือเฟือสบายๆเลยนะครับเนี่ยดูเบาะอะไรต่างๆ แต่ผมว่าเบาะเนี่ยมันเสียดายไปหน่อยนะที่เขาไม่ได้ให้แบบตัว full ที่เป็นแบบตัว แพ็กเกจที่เป็นสำหรับ comfort โดยเฉพาะนะครับถามว่ายังนั่งสบายไหมยังนั่งสบายอยู่แต่ว่าเบาะผมว่าตัวที่รองขามันสั้นไปหน่อยนะมันอาจจะไม่ได้แบบนั่งสบายมากเหมือน S Class นะครับเหมือน EQS แหละมันไม่ได้ทำมาสำหรับแบบ comfort จ๋าขนาดนั้นไม่เหมือน S Class นะครับตรงนี้ ตรงหัวเนี่ยจะมี หมอนอยู่นะครับทำให้การนั่งเนี่ยสบายมากขึ้นนะครับและดึงตรงนี้นะครับตรงกลางลงมานะครับในเจ้า EQS SUV นะครับตรงนี้จะเป็นตัวแผงควบคุมนะครับมีที่เก็บของด้านล่างนะครับพร้อม wireless charger ด้านหลังนี้ด้วยนะครับและตรงนี้ครับเป็นแท็บเล็ตนะครับที่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆในรถได้นะครับจะวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นแท็บเล็ตกดดูนู่นนี่นั่นได้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลย และด้านหน้านี้ครับจะมีตัวควบคุมนะครับสำหรับด้านหลัง Rear Infotainment นะครับ2ตัวตัวนี้นะครับเป็น Infotainment แบบ full เลยนะครับเหมือนใน EQS และต้องบอกว่าคันนี้นะครับมีตัว Burmester 3D Surround Sound System มาด้วยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแต่ยังไม่ใช่ตัวท็อปสุดขนาดนั้นนะเพราะถ้าเป็นตัวท็อปจริงๆเนี่ยจะมีลำโพงด้านบนนี้ด้วยนะครับแต่ก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยแต่ผมว่ายังไม่ได้แบบนั่งสบายเหมือนที่ S Class ควรจะเป็นครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ด้านหน้าของเจ้า EQS SUV แล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามี Hyper Screen มาให้อยู่แล้วนะครับเป็นสไตล์ Signature ของ EQ รุ่นใหม่ๆแล้วนะครับต้องบอกเลยว่ามีทุกรุ่นเลยนะตัว Hyper Screen ตัวนี้ยกเว้น EQE SUV ตัวเริ่มต้นนะแต่ก็ยังมีอยู่ในนี้นะครับก็เป็นแดชบอร์ดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ3จอตัวนี้ขนาดใหญ่ใช้งานเหมือนเดิมนะครับเหมือนเป็นระบบ MBUX ตัวล่าสุดของ EQ นะครับปกตินะตรงนี้นะครับคอนโซลอะไรต่างๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับมีไม้มาให้ตรงนี้นะครับปุ่ม Start Stop อะไรต่างๆพร้อมแท่น Wireless Charge ด้านในนี้นะครับ ตรงหน้านี้เป็นพวงมาลัยตัว AMG นะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็นตัว Digital Driver Display นะครับมาพร้อมกับ Head Up Display ด้านหน้าด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับด้านบนนะครับมีหลังคา Panoramic Sunroof มาให้ขนาดใหญ่ 2 บานนะครับด้านหน้าอันนึงและด้านหลังอันนึงนะครับ เนี่ยเปิดออกมาฟ้าบ ใหญ่จริงๆนะหลังคาเนี่ย Panoramic Sunroof ด้านหน้าเนี่ยใหญ่แบบ โอ่โถงมากเลยนะครับทำให้มันรู้สึกกว้างมากนะครับแต่เสียดายนิดนึงที่ยังไม่มีภายในสีอื่นมาให้นะมันยังเป็นสีดำแบบนี้อยู่นะครับ Ambient Lighting อะไรต่างๆก็ยังครบถ้วนอยู่นะครับ64 สีลำโพง Burmester 3D Surround Sound System นะครับในตัว Dynamic Select เนี่ยนะครับจะมีโหมดตัว Terrain Off-Road มาให้นะครับก็เหมือนในตัว GLC แล้วก็ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ๆนะครับจะมีตัวโหมด Off-Road มาให้พร้อมกับการปรับแต่งของช่วงล่างที่เป็น Adaptive มาให้แล้วนะครับใน EQS ตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะครับทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ดีไซน์ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับเดี๋ยวเราไปดู EQE 300 กันต่อครับไป ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ EQE ตัวที่เป็นซีดานแล้วนะครับ EQE 300 ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นสุดใน line-up ของ Mercedes-Benz ณ ปัจจุบันเลยนะครับที่เป็นแบบ EQ นะครับตัวนี้คือ EQE 300 นะครับบอกเลยว่ามันดูค่อนข้างที่จะธรรมดาเลยนะครับไม่ได้มีชุดแต่ง AMG นะครับเป็นแบบสไตล์ EQ ธรรมดาเลยนะครับด้านหน้าก็จะเห็นว่าพวกสเกิร์ตอะไรต่างๆมันดูแบบธรรมดาธรรมดานะเอาจริงๆนะครับแต่ก็ยังดูแบบโอเคอยู่นะครับยังให้ความเป็น Mercedes-Benz อยู่เพราะใครที่ซื้อเบนซ์ไปเนี่ยอยากได้ตราดาวด้านหน้ามากกว่านะครับตัวไฟหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่ระบบ digital light นะครับเป็นเพียงแค่ LED High Performance นะครับดู มันธรรมดามากเลยดูนะ เป็นไฟ 3 อันเองนะข้างในแล้วก็มี Daytime Running Light มาให้นะครับดูธรรมดาธรรมดาผมว่าล้อสวยมากนะครับเป็นล้อดีไซน์ Mercedes-Benz Star เหมือนกระจังหน้าของ EQ นะครับดูเลยเป็นดาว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 ทั้งอันเลยนะครับและมาพร้อม Aero Cover ด้วยนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับให้ยาง Bridgestone Turanza มาให้นะครับขนาดยาง 255 40 R20 นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับอาจจะเป็นยางที่เน้นความเป็นแบบรถ Eco หน่อยนะแต่ว่าผมก็ยังมั่นใจว่า EQE คันนี้น่าจะต้องขับสนุกแน่นอนเพราะว่าเป็นตัวแบบมอเตอร์เดี่ยวเลยนะน่าจะขับสนุกนะครับด้วยความที่ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาเลยนะครับไม่ได้มีการเดินโครเมียมอะไรมานะด้านข้างก็จะเป็นแบบสีดำตัดมาหมดนี่เลยนะครับแล้วก็ยังเป็นกระจก frameless อยู่นะครับตามสไตล์ฉบับ EQ ที่เป็นรุ่นแบบ ไฟฟ้าที่เป็นซีดานนะครับเนี่ยกระจก frameless แบบนี้เลยนะครับเป็นกระจกชิ้นเดียวนะในตัวนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมปิดแบบนี้นะครับมือจับประตูเรียบไปกับรถเหมือนเดิม ด้านหลังครับจะเขียนว่า EQE 300 นะครับมาพร้อมกับไฟท้าย signature ของ EQ ทุกรุ่นนะครับแบบนี้พร้อม light bar ยาวๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นฝาท้ายนะครับมาพร้อมกับ lip spoiler เล็กน้อยนะครับถึงแม้จะไม่เป็นตัว AMG นะแค่มี lip spoiler มาให้ก็ยังทำให้มันดูสปอร์ตนิดนึงนะครับด้านล่างดูธรรมดามากเลยนะครับเป็นแบบตัวปิดธรรมดา แต่ก็เข้าใจได้แหละมันเป็นตัวธรรมดานะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับไม่ได้มีชุดแต่ง AMG อะไรมาให้นะครับเป็นแบบปิดง่ายๆแบบนี้นะครับเปิดด้านหลังขึ้นมานะครับตรงนี้ก็มีที่เก็บของที่ขนาดโอเคนะผมจำเลขไม่ค่อยได้น่าจะประมาณ 500 กว่าลิตรนะครับถือว่าโอเคเลยเนี่ย ด้านใต้มีที่เก็บของเพิ่มเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะหรูหราอยู่นะใน EQE 300 EQE 300 นะครับเป็นแบบมอเตอร์เดี่ยวนะครับวางที่ล้อหลังนะครับแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 245 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 550 นิวตันเมตรนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเป็นแบบขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะครับ0ถึง100 ใช้ในเวลาประมาณ 6-7 วินาทีนะครับแล้วแต่การขับขี่ของท่าน top speed อยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและแบตเตอรี่ของเจ้า EQE 300 ในขนาดอยู่ที่ 89 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับจะไม่ได้ให้ตัวแบตเตอรี่ใหญ่มานะในเจ้าตัวเริ่มต้นตัวนี้นะครับชาร์จได้เร็วสุดอยู่ที่ 170 กิโลวัตต์ DC นะครับ 10-80%ใช้ในเวลาประมาณ 32 นาทีนะครับก็ถือว่าเร็วอยู่เหมือนกันนะครับเคลมไว้ WLTP วิ่งที่ 550-650 กิโลเมตรนะครับแล้วแต่การขับขี่เหมือนกันนะครับถือว่าก็โอเคเลยนะเป็นแบตตัวเล็กด้วยนะครับไม่ได้แบตตัวใหญ่ขนาดนั้นนะครับการชาร์จนะครับเหมือนที่ผมพูดไปนะ DC 170 กิโลวัตต์นะครับ AC onboard charger เหมือนเบนซ์ทุกรุ่นนะครับก็คือ 11 กิโลวัตต์นะครับสามารถชาร์จที่บ้านกระแสไฟสลับ AC นะครับ 10-100%ได้ภายใน 9 ชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าเร็วใช้ได้อยู่นะครับทำให้ผมว่าตัวนี้ถึงแม้ด้านนอกจะดูธรรมดา แต่ผมว่าถ้าราคาออกมาดีเนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมากครับสำหรับ EQE 300 ตัวนี้ครับ ขึ้นมาด้านในของเจ้า EQE ตัวซีดานนะครับก็ต้องบอกว่า มันดู <laughs> ไม่แบบ grand มากเหมือนที่ EQ ควรจะเป็นนะครับด้วยความที่ไม่มีตัว Hyper Screen มานะจะเป็นจอตัวธรรมดานะครับเหมือนที่เห็นกันใน C Class แล้วก็ S Class นั่นเองครับด้านหน้าคนขับนะครับตัว Digital Driver Display นะครับพร้อมตรงกลางนี้นะครับขนาดประมาณ 10 กว่านิ้วประมาณนั้นผมไม่แน่ใจเลขเหมือนกันนะครับจอ OLED นะก็ตัวนี้เหมือนที่ใช้กันใน C S นะครับมาใน EQE Sedan ก็มีแล้ว EQE ตัว SUV ตัวเริ่มต้นก็เป็นแบบนี้นะครับจอ OLED ตรงนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเลยนะครับใช้งานง่ายได้ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้อยู่แล้วเหมือน Mercedes-Benz ด้านในปกติแหละนะครับแล้วก็ในตัวนี้นะครับด้วยความที่มี Hyper Screen ตรงนี้เขาจะทำมาเป็นลายดาวของโลโก้ Mercedes-Benz ตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วก็จะเดินเส้นตัว trim เนี่ยที่เป็นแบบสีทองตรงนี้นะทำให้มันดูขึ้นมานิดนึงนะครับด้านหน้าก็พวงมาลัยธรรมดานะไม่ได้พวงมาลัย AMG ด้วยซ้ำนะครับเหมือนใน C220D อ่ะเป็นพวงมาลัยตัวธรรมดานะครับมาพร้อมกับ Distance Distronic Plus ด้วยนะครับก็คือระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเอง การจับอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับปุ่ม Stop Start อยู่ตรงนี้นะครับมีแท่น Wireless Charge มาให้นะครับ USB Type C 2 ช่อง นะครับที่เก็บของปกติเลยตรงนี้นะครับและเป็นแบบ trim piano black ตรงกลางนะครับเบาะนะครับก็เป็นเบาะธรรมดานะตัว Comfort Seat นะครับจะไม่ใช่เบาะแบบลาย Quilted Leather อะไรขนาดนั้นเป็นหนังธรรมดานะครับเป็นแบบ Comfort Seat ธรรมดานะครับปรับได้ใช้งานได้ง่ายได้ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับสามารถปรับที่รองด้านหน้าได้ด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับลำโพงธรรมดานะไม่ใช่Burmester ด้วยซ้ำคือถ้าใครอยากได้รถไฟฟ้าของเบนซ์เนี่ยที่เป็นตัวเริ่มต้นนะที่ไม่ต้องการอะไรมากผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเรารอดูราคากันครับ ไปกันบ้างครับทุกคนสำหรับงานในวันนี้ครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ เปิดทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ EQS SUV 450 4MATIC AMG Dynamic คันนี้นะครับและด้านซ้ายตรงนู้นนะครับคือ EQE 300 Sedan ครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยนะ segment นะครับตัวนี้เป็นตัว flagship นะครับ EQS SUV นะครับบอกเลยว่าขนาดใหญ่มีเบาะ 3 แถวมาให้ด้วยนะครับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าของ Mercedes-Benz นะครับที่ขนาดใหญ่แบบนี้ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับและตัวนู้นครับ EQE 300 Sedan นะจะลงไปเป็นตลาด entry level หน่อยนะครับของ Mercedes-Benz ที่เป็นแบบไฟฟ้านะครับอาจจะไม่ต่ำเท่า EQB นะแต่ว่าตัวนี้บอกเลยว่าน่าเล่นมากๆนะครับใครที่อยากได้รถยนต์ขนาดประมาณแบบ EQE แบบนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ300 พร้อมกับ Night Package นะไม่ได้เป็นแบบชุดแต่ง AMG อะไรหวือหวาขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวราคาเนี่ยผมจะแปะขึ้นให้ด้านหน้านะครับเพราะวันนี้เนี่ยเปิดตัวในงานแล้วพร้อมกับราคาเลยนะครับทั้ง EQS SUV 450 นะครับแล้วก็ EQE 300 ตัวเริ่มต้นครับใครนะครับที่สนใจ Mercedes-Benz EQS SUV หรือว่า EQE คันนู้นนะครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Mercedes-Benz ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ